สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยเนาะจะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจะที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยจ้าแนวทางหวยฮานอยสูตรมัดรวมวันที่28เดือน3เดือนมีนาคมจ้า มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจะสำหรับผล ฮานอยมัดรวมของวันที่27วันพุธจ้า สำหรับวันพุธฮานอยมัดรวม ให้ไปที่เด่น02วิ่งรูดสำหรับผลเฉพาะกิจบนออก634ล่าง79 79เฉพาะกิจล่างนี่จับคู่พลาดไปเนาะให้92 94 95มา79จ้ะ สำหรับรอบพิเศษจ้ะ522 522สายเบิ้ลของเฮาเบิ้ลมาแล้วจ้ะมื้อนี้แต่ว่าติดเบิ้ลให้44 55เบิ้ลมา22จ้ะสำหรับสายเบิ้ลจ้ะ แต่ว่า22โอ้โหนี่คือมา เบิ้ลเลขเด่นเลยเนาะเลขเด่นแอดจอยกับบริการเบิ้ลไว้ให้เนาะจ้ะเพราะติดเบิ้ลแค่44กับ55เขาเด่น2วิ่งรูด2จ้ะสำหรับ พิเศษ บน2ตัวล่าง05จ้า05จับคู่เข้ากันไปตรงตรงมาตัวเน้นเต็มเต็ม05เด่น0วิ่งรูด0มาจ้าสำหรับพิเศษบนนี่กะ เด่นหาวิ่งรูดหามาหลักร้อยเนาะขาด โอ้โหขาดเบิ้ล22สำหรับรอบปกติจะ6 4 5พลาดไปจากของเฮามี0 5 2 5อันนี้คือมา4 5ตัวจับคู่ถือว่ามาอยู่แต่เลขเด่นของเฮาบ่มีเนาะจ้ะ2ตัวล่าง6 5 6รอบปกติพลาดไปจ้ะ สำหรับรอบ VIP 280 80จับคู่พลาดไปแล้วจ้ะอันนี้09มา0880เข้าเด่น0วิ่งรูด0จ้า2ตัวล่างออก94จับคู่เข้ากันไปตรงๆจ้า94อยู่ในชุดกันมาตรงๆสำหรับ3ตัวนี่คือพลาดไปเนาะจ้า3ตัวมือนี้แอดจอยติดเบิ้ล44 55จับให้เบิ้ลเลขหาม404 559เข้ามา522โอเคจ้าสำหรับผลสรุปฮานอยมารวมวานตามนี้เลยจ้ายินดีกับคนติดตามยินดีกับพี่น้อง FC ติดตามเนาะจ้า เข่าเด่น2วิ่งรูด2เด่น0วิ่งรูด0จับคู่เข่า2คู่น้อยพิเศษแล้วก็น้อย VIP จ้า0หาตรงตรง94ตรงตรง มื้อนี้ฝากตามต่อละกันจ้าสำหรับฮานอยมัดรวม เบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะถ้ามักถ้าชอบคอยตามด้วยจ้ะเด้อถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะแอดจอยก็คำนวณให้ไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันเนาะจ้ะแนวทางก็ มีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยละกันจ้า มื้อนี้ให้ไปที่เด่น68วิ่งรูดจ้า จับคู่เด่น6วิ่งรูด6มี68 69 64 63เด่น8วิ่งรูด8จับคู่ไปที่89 82 84 83นี่คือสุดเด่นจ้าสำหรับตัวกันจ้า78 72 73ตามด้วย74นี่คือสุดกันจ้าสำหรับสายเบิ้ลมื้อนี้แอดจอยติดเบิ้ลให้ที่88มื้อนี้ติดแค่88เองจ้า เบิ้ลมื้อนี้อาจสิบ่มาหรือบ่ถามมาได้ก็อาจสิแค่มาได้แค่น้อยเดียวจ้ะพอติดเบิ้ลอยู่แค่88สำหรับ3ตัวจ้า863 868 682 764นี่คือ3ตัวบนเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้า สำหรับ3ตัวคนเน้นไปที่764 868กันคนเน้นไปที่73 74 83 82 69 68ฮานอยมัดรวมวันที่28มื้อนี่ตามนี่เลยจ้าสำหรับมัดรวมนี่ก็คือ4น้อยเฉพาะกิจถึง VIP เลยเนาะหรือว่าพี่น้อง FC มักอยู่ในรอบใดรอบพิเศษรอบปกติหรือว่ารอบ VIP อันนี้ก็จดไว้แค่ไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งละกันเนาะจ้าเผื่อมีตัวหมักเผื่อมีตัวชอบจังคอยตามเนาะจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มา ปังๆละกันจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า